สบายดีทุกคนวันนี้พาทุกคนมาจอบอยู่หลังกำแพงเนาะ <laughs> หยอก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 เนาะ ทางหลังบริษัทก็เป็นกำแพงอ่าโรงเรียนหอวังเนาะทุกคนก็อยู่ติดกับเซ็นทรัลลาดพร้าวเนาะ แต่ว่ามื้อนี้บริษัทจะพาทุกคนมาเบิ่งอ่าโครงหลังคาที่สร้างแล้วใหม่นะทุกคนเนาะ เออสุดยอดเลย นะ ก็เป็นบริเวณอยู่ที่อ่าเซ็นทรัลลาดพร้าวเนาะ ตัดกับเป็นถนนหอวังเนาะเนี่ยแล้วก็ตัดไปหาถนนวิภาวดีรังสิต เบิ่งทุกคนเบิ่งการก่อสร้าง นะ การออกแบบ การลงรายละเอียดต่างๆเนาะแล้วก็ทางเท้าใหม่ นี่คือสิ่งที่ประเทศไทยทำได้แล้วก็ประเทศไทยเฮ็ดแล้วเนาะ ประเทศประเทศไทยเพิ่นทำแล้วเนาะแล้วก็ทำจริงแล้วก็ของจริงพร้อม นะทุกคนสังเกตเบิ่งหลอดไฟมีมีทุกเสาเนาะทุกคน เสาสิบเสาสิบต้นก็มีหลอดไฟสิบหลอดแล้วก็ในในบล็อกกล่องข้างในเนี่ยมันมีสองหลอดนะสิบต้นก็ยี่สิบหลอดถ้าพันต้นก็เป็นสองพันหลอดเลยเนาะทุกคน ป้าเพิ่นลงทุนเพิ่นเอาใจใส่กับบ้านเมืองของเพิ่นได้ดี แบบพัฒนาอย่างจริงจังสุดๆเลยทุกคน อ่ามาสังเกตเบิ่ง อ่าอย่างเส้นเสาไฟนะทุกคนเพิ่นก็มีการออกแบบที่แบบ อ่าเว้าให้มันเข้ากับล็อกกับเสาไฟเลยเนาะ หลังคาก็มุงด้วยอ่าเมทัลชีท นะแล้วก็เสาก็เป็นต้นเสาเหล็กบีมนะทุกคนซึ่งมีความแน่นหนาแล้วก็ทนทานพอสมควร รางน้ำส่วนรางน้ำเป็นรางน้ำประปาแล้วก็เป็นรางน้ำสแตนเลสนำพี่น้องสุดยอดดีๆใส่ของดีไปเลยเนาะ แล้วก็เป็นท่อน้ำอ่า พี วี ซี พี วี ซี หรือว่า อะไรอย่างเนาะเนี่ยเนาะ แล้วก็เป็นของ พี วี ซี แหละทุกคน ที่แบบมีความหนาเป็นพิเศษแล้วก็ทนทานเป็นพิเศษเนาะ แล้วที่พีคกว่าหันคือตะแกรงเป็นสแตนเลสพี่น้อง นี่ ตะแกรงเป็นสแตนเลสเนาะ ก็ ลงทุนสุดๆเอาใจใส่สุดๆเลยทุกคน โหแต่ว่าเบิดงบประมาณนี่หลายด้านแน่นอนเนาะ มาเบิ่งฟังทางนี้เบิ่งที่เราทุกคนยาวสุดลูกหูลูกตาเลยพี่น้อง เห็นปะ ป๊าด หลายๆคนคอมเมนต์มาว่าป๊าดคืออะไรวะ <laughs> กะอารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยโอ้โหใหญ่จังอะไรประมาณนี้นะทุกคนเออ ก็สิประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ต้นไม้เนาะซึ่งที่สำคัญเพิ่นก็บ่ได้ถิ่มธรรมชาติเนาะ เพิ่นก็มีการเว้า ให้มันเข้ากับล็อกต้นไม้เนาะ แล้วก็เว้นระยะห่างอาจจะประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เซนเนาะเพื่อเวลาลมพัดแห้งๆต้นไม้มันไกวไปไกวมาหรือว่าแกว่งไปแกว่งมาจะโครงหลังคาก็จะบ่ได้รับผลกระทบแต่ถ้าเกิดว่าต้นไม้นี่ล้ม แน่นอนโครงหลังคาถ้าบ่แข็งแรง ก็น่าจะเอาต้นไม้นี่ไว้บ่อยู่แต่ถ้าโครงหลังคาแข็งแรงก็สามารถเอาต้นไม้ต้นนี้ไว้ได้เนาะทุกคนนี่กลับรถตรงที่ไม่ใช่ที่กลับรถแล้วหนึ่งนะ นี่แหละสุดยอดดีเลย โอ้สุดยอด นี่แหละต้นแบบของประเทศที่พัฒนาทุกคนทางเท้าเพิ่นก็มีเส้นสีเหลืองเหมาะสำหรับผู้ที่ เอ่อผู้พิการทางสายตาเนาะพี่น้องที่จะใส่เส้นทางได้เช่นกันเนาะ โอ้เหล็กนี่ก็เป็นเหล็กบีมอย่างดีเลยทุกคนนี่หนาขนาดหนึ่งเส้นเลยเนี่ย เบิ่งส่งนี่น่าจะหนึ่งเส้นนะทุกคน หรือว่า หนึ่งจุดห้า มิลบ่ อ่า เหล็กสุดยอดเลยดี เหล็กหนาใส่เหล็กหนาอย่างดีเลย แต่ปัจจุบันเนี่ยก็เครือเถาวัลย์เริ่มลงแล้ว <laughs> นะก็ว่ากันไปเนาะตามอายุการใช้งาน โอ้สุดยอดเลยดี โอ้ นี่แหละคือความพัฒนาที่แท้จริงเนาะ อยากบอกว่าคนที่บอกว่าประเทศไทยว่าพัฒนานะอุ้ยมื่นหูมื่นตาเบิ่งแน่โต บ่ได้เบิ่งสื่อออนไลน์ออนไลน์หยังเลยบ่บ่มีโทรศัพท์ใช้เลยบ่บ่เห็น แบบบ้านเมืองของเพิ่นเลยบ่ จังว่าเมืองไทยบ่เจริญนั่นแหละ อืมถูกปลุกปั่น ถูกเป่าหูมาแต่ไสว่าเมืองไทยบ่เจริญเนาะมาเบิ่งเอานี่ เมืองไทยเขาจนไปฮอดดาวอังคารจนไปอวกาศเลยโอ้ ขี้คร้านเว้านำเว้าก็เมื่อย สุดยอดอีหลีนี่เบิ่งเอา ความจริงคือความจริงอะแหละ บ่ได้ตั๋วได้อำผู้ใด นะ อันนี้คือประเทศไทยที่แท้จริงแหละนี่เบิ่งเอา ความเจริญที่แท้จริงบ่ได้ตั๋วผู้ใดมาก็เห็นเลยนี่สถานที่แห่งนี้ พิมพ์โหลดโรงเรียนหอวังก็สิเห็นเองแหละทุกคน มันสุดยอดนี่แหละประเทศไทย การบริหารขึ้นอยู่กับ ผู้นำล้วนๆเนาะ อ๋อ อ๋อต้นนี้เพิ่นน่าจะตัดออกทุกคนเพราะว่ายังมันเริ่มโป่งข้างในแล้วเนาะ ยันมันรับน้ำหนักบ่ได้เพิ่นก็เลยตัดออก ตัดออกก่อนเนาะ โอ้สุดๆเลย อ๋อ โรงเรียนหอวัง ฟังทางนี้ก็สายไฟก็ยังบ่ทันได้เอาลงดินเนาะฟังถนนวิภาวดีรังสิตเนาะทุกคน อืม นี่แหละความเจริญของจริงของแท้ บ่อวยไผเนาะทุกคนแต่ทุกคนสังเกตเบิ่งหลอดไฟป๊าด หลอดไฟมีทุกเสา มีทุกต้นเลยดิ เบิ้งสด นี่เนาะ ประเทศที่มันเจริญเป็นอย่างไรก็เบิ่งเอาเนาะทุกคน เห็นเลยถนนหอวังเห็นบ่ปลาย บอกว่าเป็นถนนหอวังเนาะ สุดยอดการพัฒนา ทุกคน พัฒนาอย่างดีเลิศเลยแหละ นะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้บ่าวซาตีก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวซาตีเด้อทุกคนไปละบ๊ายบาย